สวัสดีทุกท่าน เอาวันนี้มาลุ้นกันว่า บ้านยายไลเนี่ยจะมีใครอยู่หรือเปล่า มาลุ้นกันนะท่าน มีใครอยู่หรือเปล่าวันนี้ ถ้ารถอยู่ก็แสดงว่าอยู่ ถ้ารถไม่อยู่ก็ไม่อยู่ วันนี้ไม่มีรถนะท่าน นั่นก็แสดงว่าไม่มีใครอยู่ ไป เจอแต่ควายผอมๆของคุณตา คุณตาอยู่คนเดียวนะท่านวันนี้ นอนตาเดินไปโน่นแล้ว เนี่ย เจอแต่ควาย ไปได้โบะ หมา เจ้าของไปไหนหมดหมา ได้กินข้าวบ้างหรือเปล่าหมานี่ ฮะ ไหนตัวไหน อ่าโดดเออ อ่ะทุกท่าน เปิดบ้าน ไม่มีใครอยู่วันนี้ เดี๋ยวแต่คุณตาเห็นเดินไปโน่นแล้ว เปิดประตูหน้าต่าง รับลม อืม เปิดหน้าตรงหน้าต่างเอาไว้ ลมจะได้เข้าทุกท่าน จะได้ไม่อบอ้าว อืม เรียบร้อย เออลมเข้าแล้ว เย็นแล้วทีนี้ พอเปิดปุ๊บเย็นเลย เออ ดูสิวันนี้มีใครเปิดน้ำเอาไว้ให้ไหม ไม่มี วันนี้น้ำไม่เต็มโอ่ง เมื่อวานน้ำเต็มอยู่ เออ วันนี้เราก็จะมาลุยเทสระบบไฟนะท่าน เออ มาเทสระบบไฟ ลองดูนะครับว่าไฟจะติดหรือเปล่า เทสระบบไฟเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืม เอาเดี๋ยว เอาของลงจากรถก่อนทุกท่าน โอ้ครับผม โอ้มันมากับลูกสาวเพิ่นบ่ฮะ ยายหลังโกง ไม่รู้ลูกสาวหรือหลานแก อ่ะเราก็มาถึงแล้วท่าน เออระบบคงระบบไฟต่อไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้เอาเข้ากล่อง อ่ะ ยังไม่ได้ทดสอบระบบก็เลยยังไม่ได้ยัดเข้าไป รอทดสอบระบบให้มันติดซะก่อนค่อยว่ากัน อ่า อ่ะฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะทดสอบระบบครับผม สวัสดีครับ